คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ กราบสวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามายิงปลานะ เกมนี้แหละ เนี่ย ก็เข้าไปเลย นี่นะครับ ผมมีทุนอยู่ 1,000 บาทนะ ผมขอนี่ละกันเบรก25เนี่ยลองยิงดูไปก่อนเนี่ย โอ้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  ได้มา 25 บาทไม่เป็นไรนะครับ อ่าฮะไม่ใช่แล้ว225แล้ว200 บาท เนี่ยลองยิงดูว่าจะแตกไหมเนี่ย โอ้โห มา ยังได้กำไรกันอยู่ไม่ต้องคิดมากครับ อย่างเงี้ย โอ้โห สุดยอดสุดยอด เนี่ยค่อยๆหวดค่อยๆหวด ดูดูดู ดูดิ เป็นไงเป็นยังไงขาดทุนอยู่ครับ ต้องเลือกตัวยิงกันดีๆนะ เลือกตัวยิงไม่ดีนี่มีหมดนะครับผมบอกเลย
你发财了。
สวยงานกำไรมาละ สุดยอดสุดยอด ให้มันได้อย่างงี้สิ หวดให้ยับหวดให้ยับ มา มาไม่แตกให้ผมไม่เป็นไร ก็มาเดี๋ยวตรงนี้ก็ได้เนี่ยเอาดิ โอ้โห ไม่เรื่องเยอะครับ เนี่ยกำไรได้กำไรกันอยู่นะเห็นไหม สุดยอดสุดยอด ได้กำไรกันอยู่ครับไม่ต้องซีเรียส ทีเนี้ย เอาดิลองล็อกไว้สักทีหนึ่งแต่กระสุนออกเยอะเกินไปผมจะไม่ล็อกแล้วนะ เนี่ยยิงไปเลยกันเนี่ย โอ้โหไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ เนี่ยดู เนี่ย โอ้โห ตัวใหญ่มาบังอีกเดี๋ยวบัดยิงให้แตกเลยแล้วก่อน แต่ไม่ยิงครับ รู้สึกว่า ตังยังหนาไม่พอ สำหรับยิงตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยหัวตัวนี้เล่นไปก่อน
今天发挥不好，算你死。
500สวย เป็นไงอะ โอ้โหสุดยอดไปล่ะ เนี่ยสุดยอดแล้วผมบอกไว้เลย ดู กำไรเน้นๆน่ะก็ดูเอาละกัน เนี่ยเด้งเด้งเด้งไป โอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่แตกให้เหรอ ตัวไหนดีเอ่ยนี่ สวย ทำอย่างนี้สิคุยกันยาวหน่อย เนี่ย ได้กำไรกันอยู่เราจะไม่พูดอะไรเยอะแยะนะครับก็ได้ตังค์อยู่นะ ดูดิ575 บาทนะครับกำไรตอนนี้ นี่เป็นไง เป็นยังไง กำไรอยู่400ตอนนี้ สอยเอาให้ร่วง ถ้ามันแตกยากแล้วอย่าเบื่อวางนะ โอ้โหนี่พูดขู่ไปก่อนครับมันคุยผมไม่ได้ยินหรอกนะ พูดให้กำลังใจตัวเองครับ สุดยอดสุดยอดเนี่ยโดย
人打得不错嘛，
เป็นไง ยังเท่าเดิม
年轻人打得不错嘛。
โอ้โหเริ่มละเริ่มละเริ่มขึ้นละเริ่มขึ้นแล้วทีเนี้ย มา เนี่ยโดย ดูเอาดิครับเนี่ย เป็นไง เนี่ย สุดยอดปะสุดยอดปะ สุดยอดปะล่ะสุดยอดปะล่ะ เนี่ยโดย
年轻人打得不错嘛。
ดู 700-800แล้วครับกำไรตอนนี้700-800แล้ว โอ้โห2,000แล้วตอนนี้ผมขอถอนแล้วกันถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด Subscribe ผมนะไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ